รวมเลขเด็ดเลขมาแรงทั่วไทยงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง คอหวยมาแก้บนไหว้ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนมัสการขอพรพระประธานในโบสถ์โบราณอายุกว่าสองร้อยห้าสิบปีเลขมงคลเลขหางประทัด หกห้า แปดหก สามห้า เจ็ดห้า ห้าหกแปด ห้าแปด ห้าเจ็ด คอหวยพากันเดินทางมาสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไหว้ขอพรขอโชคลาภขอเลขเด็ดจากปู่เวสสุวรรณและชมพระอุโบสถโบราณอายุกว่าสองร้อยห้าสิบปีพบป้าแสงดาวพร้อมน้องนิวที่นำเครื่องสักการะมาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประกอบด้วยไก่ต้มทั้งตัวเหล้าขาวมะขามเปียกเม็ดเกลือหนึ่งถ้วยน้ำเปล่าดาบออกศึกโดยนำมาถวายพ่อตากสิน โดยองค์พ่อตากสินประดิษฐานประทับอิริยาบถนั่งประดิษฐานที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในวัดกบแจะหรือวัดกระแจะโดยทางด้านทิศตะวันออกของตัววัดจะติดกับแม่น้ำปราจีนบุรีหลังจากสักการะองค์พ่อตากสินแล้วก็มากราบไหว้ขอพรนมัสการองค์พระประธานเก่าแก่สมัยอยุธยาที่พระอุโบสถโบราณหลังเก่าของวัดกระแจะเหลือผนังโบราณเป็นโบสถ์สี่ด้านและองค์พระประธานในโบสถ์ซึ่งสร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายที่คุ้งน้ำกัดเซาะจนเหลือเฉพาะกำแพงสี่ด้านและพระประธานในพระอุโบสถเหลือระยะห่างตลิ่งเพียงแค่วาเศษๆตอนนี้สภาพใกล้จะทรุดลงแม่น้ำปราจีนแล้วทั้งนี้พระอุโบสถหลังเก่าเป็นหลักฐานประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน ส่วนอีกจุดเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ประชาชนนำดอกกุหลาบแดงจำนวนหนึ่งร้อยดอกน้ำแดงหนึ่งร้อยขวดและประทัดมาแก้บน หนึ่งพัน นัดที่มาจุดถวายด้วยและในกระถางธูปด้านล่างก็พบคางคกตัวเท่าขนาดฝ่ามือที่มองเหมือนจะเป็นเลขอาราบิกที่ท้องโดยเอาแป้งฝุ่นมาลูบโรยเห็นชัดเจนขึ้นเป็นเลขหกห้าแปดหกสามห้าเจ็ดห้าเลขหางประทัดห้าหกแปด ห้าแปด ห้าเจ็ดก็นำไปซื้อหวยเสี่ยงโชคกันต่อไป สองวันครบรอบสถาปนากองทัพภาคที่สองครบเจ็ดสิบเจ็ดปีคอหวยตีเลขเจ็ดเจ็ดสองสี่เก้าหนึ่ง กองทัพภาคที่สองได้มีการจัดทหารกองเกียรติยศต้อนรับผู้บัญชาการทหารบกจากนั้นมีพิธีถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันครบรอบสถาปนากองทัพภาคที่สองที่มีอดีตผู้บังคับบัญชากำลังพลแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมสำหรับกองทัพภาคสองจัดตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มีหน้าที่ดูแลทหารในภาคพื้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยกำหนดให้วันที่สี่กันยายนของทุกปีเป็นวันสถาปนากองทัพภาคที่สองปัจจุบันพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้ปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่รับผิดชอบและได้รับการมอบหมายงานจากรัฐบาลและกองทัพอย่างเต็มขีดความสามารถทั้งความพร้อมในเรื่องการปกป้องอธิปไตยการรับมือต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบการพิทักษ์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพรักตลอดจนการพัฒนาประเทศช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยภายใต้อุดมการณ์ของกองทัพบกเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน สาม คอหวยจับตาส่องเลขเด็ดอนุทินชาญวีรกูล ห้าเก้า สามสอง สองสาม สามหนึ่ง สามสาม ห้าศูนย์ คนไทยเฮทั้งประเทศอายุของนายกหนูออกตรงๆถูกใจคอหวยสุดๆกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่องวดวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด รางวัลเลขท้ายสองตัว ห้าแปด ซึ่งจะตรงกับอายุของนายกหนูอนุทินชาญวีรกูลนายกคนที่ สามสิบสอง ซึ่งนายกรัฐมนตรีเกิดวันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยเก้า อายุ ห้าสิบเก้า ปีสำหรับคอหวยที่อยากตามติดเลขเด่นเลขดังจากนายกอนุทินก็มีการรวบรวมทั้งหมดเกี่ยวกับนายกคนใหม่เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้คอหวยพิจารณาเสี่ยงโชคกันแบบครบถ้วนทุกมิติ สี่ แห่ขอเลขธูปปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดเทพลีลาเลขเด็ดมาแรง ห้าศูนย์หนึ่ง สองห้าสาม เจ็ดแปดสี่ งวดนี้หวยออก หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พาไปส่องเลขเด็ดวัดเทพลีลาพระอารามหลวงซึ่งตั้งอยู่ที่เขตบางกะปิผู้มีจิตศรัทธาและผู้แสวงบุญจำนวนมากที่มากราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณโดยชาวบ้านขอพรจากปู่ท้าวเวสสุวรรณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จุดเลขธูปได้เลข ห้าศูนย์หนึ่ง ล้วงไหปิงปอง สองห้าสาม และ เจ็ดแปดสี่ ก็นำไปเสี่ยงโชคกันต่อไป ห้า ปทุมธานีคอหวยแห่ส่องเลขอ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเนนเตรียมลุ้นโชคใหญ่เสี่ยงโชค ห้าหก สามหก ห้าสาม ที่อาสมฤาษีเนรธาตุพุทธคุณถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าประชาชนพาครอบครัวเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางก้าวหน้าสูง สิบหก เมตรพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกุมารทองเจ้าสัวเหงเจ้าแม่ตะเคียนพระพิฆเนศปู่ฤาษีเกศแก้วและถ้ำจินดามณีเจ้าเงาะพญานาคที่เปิดให้ประชาชนได้มากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมขอพรขอโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลทั้งนี้อาจารย์ฤาษีเนรได้ลงนะพระลักษณ์หน้าทองเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีเจิมรถยกพ่อแก่รับน้ำพระพุทธมนต์ โดยประชาชนคนไทยคนต่างประเทศที่ศรัทธาในตัวอาจารย์ฤาษีเนรท่านพุทธคุณก็เดินทางมาพร้อมครอบครัวและเพื่อนนำ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงสองคันมาลงนะพระลักษณ์หน้าทองเจิมมือเปิดดวงเศรษฐีเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็เชิญชวนคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยไหว้พ่อแก่อาสมฤาษีเนรแห่งนี้อีกด้วยก่อนกลับก็ไปส่องเลขอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วยได้เลขไปเสี่ยงโชคคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโดยเลขก็เวียนจับกันเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเทวบันดาล หก เลขเด็ดปฏิทินคำชะโนดงวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หก สอง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หก สาม สอง สาม หก ศูนย์ สอง ศูนย์ หวยคำชะโนด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองเลขสวยๆมาจัดเต็มให้คอหวยงวดนี้ได้ปล่อยเลขเด่นเลขสองตัวเลขสามตัวคัดกันแบบเข้มข้นเพื่อให้นักเสี่ยงโชคทั้งหลายได้พิจารณาแบบชัดๆเลขไหนกันบ้างต้องห้ามพลาดย้ำนี่เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคงวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขบนล่างสองตัว หก สอง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หก สาม สอง สาม หก ศูนย์ สอง ศูนย์